แดงอะเท่าไหร่ครับ
ก็เปิดไว้ประมาณ15,000ครับพี่
อ๋อ15,000นะครับพยันเลื่อนอันนี้สีน้ำเงินเท่าไหร่ครับพี่
1,500
อ๋อก็ไม่แพงนะ1,500เลื่อนกันไหลก็ 8,000 บาทนะครับร้านป้าสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับตอนนี้ฮะอยู่ที่วัดตะโกครับจะมาอัปเดตราคาวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับประจำเดือนสิงหานะฮะราคาจะขยับขึ้นหรือลงเดี๋ยวผมพาไปชมครับ โอเคครับเรามาดูร้านที่8ครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับขออนุญาตชมวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยหน่อยนะครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับผม
หุ้ยเรามาดูไตรมาส อันนี้ปี59ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม
อย่างแดงอะเท่าไหร่ครับ
ก็เปิดไว้ประมาณ15,000ครับพี่
อ๋อ15,000นะครับ เขียวกับน้ำเงินนะครับ
เขียวน้ำเงินก็13,000ครับ
อ๋อเขียวกับน้ำเงินจะลดลงมานิดนึงแดงจะแพงกว่าไหมพี่
ครับ อะไรนะครับ
แดงจะแพงกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว
ทุนมันซื้อมาไม่เท่ากัน ครับผม
อ๋อ ไอผิวกระจกอะครับพี่
ปีก็ตกอยู่ประมาณ8,000
อ๋อผิวกระจกไม่ถึงหมื่น
ครับผม
นี่พวกนี้จะเป็นพระใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่พระใหม่ครับพี่
อ๋อเลี่ยมด้วยเท่าไหร่ครับพวกเลี่ยมอะพี่
ก็มีแล้วแต่ครับ500 1,000 1,500แล้วแต่รุ่นนะ
อ๋อ เป็นเลี่ยมกันน้ำใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
โอ้โหสวยเลยมีกระไหลมีอันนี้ยิ้มรับทรัพย์ไหมพี่
ใช่ครับผม
ล็อกเก็ตอันนี้เท่าไหร่ครับ
2,500
เป็น อะไรนะ
ตะกรุดทอง
ตะกรุดทองกี่ดอกครับ
ใช่
มันมี9ดอกใช่ไหมพี่
ใช่ถ้าเก้าดอกจะเป็นสีทองครับพี่
อ๋อถ้า9 ดอก
ใช่เก้าดอกจะเป็นกรรมการสีทอง
ฉากทอง
ใช่ฉากทอง
อ๋อ9ดอกโอ้โห หายากไม่ค่อยเจอเลยครับ ไอ้ล่างๆนี่จะเป็นแท้ทันไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อแท้ทัน
ย่อย
ย่อยๆครับอันอย่างไอ้กฐิน55เนี่ยเท่าไหร่พี่มุทิตาจิตเนี่ย
ๆ800
อันนี้ทันนะครับ
ครับผม
ทันโอ้โห800นี่พวกปิดตาเลยพี่
ปิดตาก็องค์ละ500พี่
อ๋อเป็นปีไหนครับ
39
ปี39นะฮะองค์ละ500ถือว่าไม่แพงนะองค์ละ500แล้วก็พวกนี้พวกจะเป็นใหม่ๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับรุ่นใหม่
นี่รุ่นใหม่ๆปิดตาพระอาจารย์แก้วรุ่นหนึ่งเท่าไหร่ครับพี่
ๆ300เลย
อ๋อก็ไม่แพงนะเป็นรุ่นหนึ่งของท่านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
นี่ดูครับเลดก็มี ฮะเลดอันนี้จะเป็นเลดรุ่นใหม่ไหมพี่
ใช่ครับ
ยังหน้าทองเท่าไหร่ครับ
หน้าทองก็อยู่5,500ครับ
อ๋อก็ไม่แพง
พันล้าน64มือพี่
ไม่แพง เป็นกรรมการไหมพี่รุ่นเนี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อกรรมการ 5,500 นะฮะ อันนั้นรวยพันล้านปี
ใช่ครับ
67เท่าไหร่ครับ
อันนี้เปิดไว้5,000เบอร์ 22
5,000 อ๋อเลขสวยเบอร์22นะครับ 5,000 นี่นะฮะ อันนี้ผ้ายัน
เลือดครับ
เลื่อนนี่เราดูผ้ายันเลื่อนอันนี้สีน้ำเงินเท่าไหร่ครับพี่
1,500
อ๋อก็ไม่แพงนะ1,500นี่ผ้ายันเลื่อนสมณศักดิ์ปี59ครับโอ้ยเรามาดูเลทแท้ทัน นี่เลทเลื่อนเท่าไหร่พี่
เดือนก็อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทพี่
เป็น4 บาท
ใช่ครับ
เฮ้ย4 บาทหมื่นกว่าบาทก็ไม่แพงนะ ยังรวยพยักไก่นะครับปี60
โดยบรรยากาศก็อยู่ประมาณ8-9 พัน
อ๋อไม่ถึงหมื่น
ครับผม
นี่ก็เป็น4 บาทเนาะ
ครับ4 บาทราคาจะถูกกว่า2 บาทหน่อย
ทำไมนะพี่
2 บาทจะนิยมกว่า
2 บาทของทุกรุ่นหรือเปล่า
ก็ส่วนมากนะพี่ส่วนมาก
2 บาทเลื่อนจะแพงกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ผมก็เห็นหลายคนเอ้ย2 บาทเลื่อนแพงกว่า4 บาทเลื่อน
ต่างชาติเขาจะเหมือนต่างชาตินิยม2 บาทมากกว่า
เนาะน่าจะเป็นพวกต่างชาติผู้หญิงใส่ไงพี่ 2 บาทผู้หญิงใส่ฮะ
ใช่ใช่ครับ
ส่วน4 บาทก็ข้อมือผู้ชาย
ใช่
ใหญ่ๆ
ใช่
<laughs> นี่นะครับโอ้โห ไม่ลงยาเลยพี่เลื่อนไม่ลงยาเนี่ย4 บาทเนี่ย
ก็หมื่นต้นๆพี่
ก็ไม่แพงนะหมื่นต้นๆนี่ ไม่แพงครับขนาด4 บาทเลื่อนสมณศักดิ์ปี59ครับ อย่างพวก4 บาทพวก1,200,000เท่าไหร่ครับ
5,500
อ๋อก็ไม่แพงนะ4 บาท 5,500ถ้าออกวัด4 บาทจะแพงกว่า
4,000ใช่ออกวัด4,000 2 บาทออกวัด3,000
อ๋อก็เป็นปกติ4 บาทก็จะแพงกว่าออกวัดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
นี่โอ้โหมีหลายรุ่นหลายราคาเจริญสุขนะพี่เลทเจริญสุขอะปี56
เจริญสุขก็2 บาทก็อยู่ประมาณ20,000
2 บาทก็จะแพงกว่า4 บาทที่พี่บอกเลย
ใช่ใช่
<laughs> โอ้โห อันนั้นเลทอะไรพี่นี่
อัน49ครับ
อุ้ยปี 49
49 3 บาท
อ๋อขนาด3 บาท
ครับผม
เนื้อเงินลงยาเท่าไหร่ครับพี่
25,000ครับ
นี่ปีลึกเลยครับ 25,000นะครับโอ้โหของพี่มีทั้งเลททั้งเหรียญแท้ทันนะครับแล้วก็รุ่นใหม่นะฮะหลายรุ่นใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ก็โอเคมาได้ที่วัดตะโกร้าน28ครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่
ได้นะ
อ๋อพวกชนะจนเล็กเท่าไหร่ครับป้า
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้1,700
1,700นี
พอตอน่นั้นได้มาสูงปี 56นะ
ครับ ปี56เนาะ
จ้ะ
โอ้โหพวกห่มคลุมพวกไก่กระซิบเราเท่าไหร่ครับว่า
800
อ๋อพร้อมเลี่ยมกันน้ำให้เลย
ใช่เลี่ยมก็100แล้ว
นี่ ใช่ครับ
อืม
ปิดตาพระอาจารย์แก้วเท่าไหร่ครับ
300จ้ะ
อ๋อองค์ละ300นี่โอ้ยอันนั้น ปี
อันไหนเอ่ย
65ชนะจน65
อันนี้65ค่ะ
เป็นเลี่ยมทองอะไรครับป้า
อุ้ยอันนี้มันเป็นทองธรรมดานี่ถ้าทองแท้จะเป็นไตรมาสนี่เนาะ
อ๋อทอง ไหนครับ
นี่ไตรมาส
อ๋อสีน้ำเงิน
ใช่อันนี้20,000กว่า
โอ้20,000อุ้ยทองก็แพงแล้วนะเนี่ย
ใช่ทองก็หลายตังค์แล้วเนาะ
ใช่ครับอย่างถ้าไม่เลี่ยมเท่าไหร่ครับคุณป้าสีแดงกับน้ำเงิน
ไม่เลี่ยมเหรอ ไม่เลี่ยมลุงเปิดเท่าไหร่เนี่ย ก็10,000 กว่าบาท
<laughs> อ๋อ10,000 กว่าบาทโอเคก็ไม่แพงนะถ้าสีแดง10,000 กว่าบาทเนี่ยครับเลื่อนปี59อ่ะ
ใช่
ตอนอันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ลุงเปิดไว้8,000
เลื่อนกระไหลก็ 8,000 บาทนะครับร้านป้า โอ้โห นี่
จ้ากินเลย
อันนี้ก็จะเป็นพวกย่อยๆนี่500นะครับ
จ้ะ
นี่พวกแท้ทันย่อยๆ500นะครับป้า
ตักเอาเลย
อันนี้จะเจริญสุขปี56นะครับ
ใช่
500นี่พวกรวยมหามงคลก็500เห็นไหมครับร้านป้า ร้านที่21นี่ครับ พวกแหวนก็มี
ตอนโห
อันนี้ก็เป็นพวกแหวนรุ่นใหม่เนาะป้า
ใช่ค่ะปี 65
ปี 5แหวน
1,500แหวนหญิง
อ๋อวงละ1,500เอง
จ้ะแหวนชาย1,800
ใช่นี่แหวนชาย1,800แหวนหญิง1,500นะครับเป็นเนื้อเงินลงยา
เนื้อเงินค่ะเงินลงยา
นี่พวกเลท เท่าไหร่ครับป้าเลทเนี่ย
ค่ะ เลทก็จะมีเริ่มต้นเงินแท้นี่1 บาทนี่2,000ลงยา2,500ถ้าเป็น2 บาทนี่ก็3,500 4,000แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่เนาะเพราะว่าขนาดใหญ่กว่าก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ค่ะ อันนี้ 1 บาท2
นี่
บาทถ้า4 บาทก็จะมี4,500อันนี้5,500 6,000แล้วแต่
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาด
ใช่
ลงยาก็จะแพงกว่า
แต่ ไตรมาสนี่ไตรมาส10,000 กว่าบาท
อ๋อไตรมาส59 10,000 กว่าบาท
จ้ะ
นี่สีแดงครับ10,000 กว่าบาท
จ้ะ
แต่ก่อนแพงมาก
แพงมาก
<laughs> โอเค
แพงจริงค่ะ
ครับผมโอเคร้าน 21ครับผมมาอุดหนุนด้วยครับที่วัดตะโกขอบคุณมากนะครับคุณป้าสวัสดีครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ
จ้า ร้าน 21ค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ